สวัสดีครับคุณผู้ชม รู้จักพยาธิตืดหมูกันหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่รู้จักล่ะก็
Hello.
พยาธิตืดหมูนั้นมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Taenia solium และต่อไปนี้เราจะเรียกน้องว่า T solium T solium นั้นเป็นพยาธิตืดที่อาศัยอยู่ในลำไส้คน โดยที่สามารถติดต่อและก่อโรคในคนได้ด้วย โรคที่ว่าก็ได้แก่
Hello.
Taeniasis solium และ Cysticercosis โดยผ่านทางการรับประทานตัวอ่อนระยะติดต่อที่เรียกว่าเม็ดสาคูหรือซีสที่มากับเนื้อหมู
ไหน
พอรับประทานเข้าไปแล้ว น้องก็จะไปฟักตัวในกระเพาะก่อนย้ายลงไปอาศัยในลำไส้เล็กเป็นลำดับถัดไป แล้วคนเราจะรับซีสเข้าไปได้อย่างไร อืม คำตอบก็คือ ผ่านทางเนื้อหมูที่มีซีสนี้ฝังอยู่นั่นเอง ถ้าหากเราไม่ปรุงให้สุกดีเสียก่อน เจ้าซีสนี้แหละก็จะสามารถขยายพันธุ์ต่อได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เช่นการกินก้อยหมูหรือหมูกระทะที่ยังไม่สุก และยังสามารถติดผ่านทางการรับประทานผักที่ไม่ล้างให้สะอาดอีกด้วย เพราะผักที่มาจากดินจะมีโอกาสที่ไข่พยาธิชนิดนี้จะติดมาด้วย ซึ่งหลังจากที่พยาธิย้ายลงไปโตในลำไส้เล็กของเราแล้วนั้น ก็จะเจริญเป็นตัวเต็มวัย พอมีมากๆเข้า ตุ้ม รถติดครับ การจราจรเป็นอัมพาตแน่นอน หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่าลำไส้อุดตัน ส่งผลให้ปวดท้องอย่างรุนแรง เราเรียกอาการป่วยที่เกิดจากน้องทีโซเลียมโตเต็มวัยว่า Taeniasis solium เพราะว่าน้องทีโซเลียมของเราสามารถดูดซึมสารอาหารผ่านผนังลำตัว
อร่อย
ซึ่งที่กล่าวมาเราสามารถไล่ที่น้องได้ด้วยยาพลาซิควันเทล หรือยาเทพสำหรับพยาธิตืดและพยาธิใบไม้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบตกใจ ยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าทีโซเลียมโตเต็มวัยอยู่ นั่นก็คือโรคที่เรียกว่า Cysticercosis Cysticercosis คือโรคที่มาจากตัวอ่อนของพยาธิตืดหมู ระยะที่เรียกว่าซีสเข้าไปฝังอยู่ในอวัยวะภายในส่วนต่างๆ หลังจากเกิดการสำลักปล้องสุกของน้องผ่านทางการอ้วก หรือมีการย้อนกลับของสิ่งต่างๆในทางเดินอาหาร ทำให้ไข่ในปล้องกระจายออกมาเพราะโดนน้ำย่อย หรือการรับกินไข่พยาธิตืดหมูที่ปนมากับผัก อาหาร แม้กระทั่งน้ำดื่ม และไปจบที่กระเพาะอาหารเช่นกัน เมื่อไข่เกิดการกระจายตัวออกจากบริเวณที่น้องควรจะอาศัยอยู่ตามปกติ ก็จะแพร่กระจายไปตามส่วนต่างๆของเรา โดยเก็บตัวอยู่ใน safe zone นั่นก็คือร่างซีสเพื่อรอให้เกิดวงจรซ้ำ รอให้มีคนรับประทานเนื้อมนุษย์เหมือนที่เราทำกับเนื้อหมู แต่ที่น้องทำอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าน้องแยกไม่ออกนี่นะ
จะไปรู้เหรอ
ซึ่งก็แล้วแต่ว่าซีดน้องทีโซเลียมจะไปลงที่ไหน โดยตำแหน่ง popular ที่สุดก็คือดวงตา สมอง และกล้ามเนื้อ ถ้ามีจำนวนน้อยก็อาจจะไม่มีอาการอะไร แต่หากมีปริมาณที่มากเข้ามากเข้า การมีซีสต์เกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายนั้น ก่อให้เกิดอาการแทรกซ้อนตามมา เช่น กล้ามเนื้อฝ่อ สูญเสียการมองเห็น และลมชัก และนี่ก็คือภาพสรุปรวมวงจรชีวิตของน้องทีโซเลียม ท่านผู้ชมสามารถกดหยุดเพื่อดูรูปภาพแผนผังก่อนได้ครับ โอเค ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นวงจรที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน คำถามก็คือ นอกจากการไล่ที่น้องแล้ว แล้วเราจะตัดวงจรพยาธิตืดหมูได้อย่างไร สามารถทำได้ด้วยการเลือกรับประทานเนื้อหมูที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น จากฟาร์มที่มีการควบคุมคุณภาพการผลิต และทานเนื้อหมูที่มั่นใจว่าปรุงสุกแล้วเท่านั้น ห้ามทานแบบสุกๆดิบๆเด็ดขาด รวมถึงการล้างผักให้สะอาดก่อนทาน หรือไม่ก็ทำให้ผักสุกเสียก่อน รักษาสุขอนามัยที่ดีก็เป็นอีกส่วนที่ช่วยกำจัดวงจรการติดต่อของพยาธิได้ โปรดขับถ่ายให้เป็นที่และหมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อ make sure ไม่ให้ไข่ของพยาธิหลุดลงท้องเราได้ หากคุณมีอาการที่น่าสงสัย หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงข้างต้น ควรรีบเข้าพบแพทย์เพื่อรับการรักษา ไม่ใช่เพียงเพื่อความปลอดภัยของคุณเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เพื่อช่วยกันกำจัดวงจรการติดต่อของพยาธิตืดหมูในพื้นที่ให้น้อยลง เพื่อชุมชนที่ปลอดภัยขึ้น และเพื่อคุณภาพชีวิตของลูกหลานต่อไป อย่าลืมกันนะครับ ล้างและทานสุก ย้ำ ล้างและทานสุก ด้วยความปรารถนาดีจาก ภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
บายบายมนุษย์